สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเช็คไดชาร์จรถยนต์นะครับ ว่ามันเสียหรือไม่เสียกันแน่นะครับอาจจะมีวิธีเช็คไงผมจะมา บอกวิธีนะครับวิธีเช็คว่าไดชาร์จเสียหรือไม่เสียนะครับ อันขั้นตอนแรกก็คือให้ท่านสตาร์ทรถของท่านนะครับ สตาร์ทรถแล้วก็ให้ถอดแบตขั้วลบนะครับขั้วลบนะครับ จะมีบวก กับลบให้ถอดขั้วลบนะครับ เมื่อถอดเสร็จแล้วในระหว่างที่สตาร์ทรถถ้าเกิดเครื่องดับ แสดงว่าไดชาร์จของท่าน อาจจะพังหรือเสียก็ได้นะครับ ถ้าเกิดถอดแล้ว รถไม่ดับ ก็แสดงว่าไดชาร์จของท่านยังใช้ได้อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะมาทดสอบกันนะครับ
ตอนนี้ผมสตาร์ทรถแล้วนะครับ
ผมก็จะทำการถอด แบตขั้วลบออกนะครับ ถ้าเกิดมันดับนี่แสดงว่าไดชาร์จผมมีปัญหานะครับ โอเค ตอนนี้ถอดออกแล้วนะครับ รถไม่ดับ แสดงว่าไดชาร์จผมยังใช้งานได้อยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดคันไหนนี่ ถอดแล้วดับแสดงว่าไดชาร์จของท่านมีปัญหานะครับ ต้องรีบแก้ไขด่วนนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการเช็คไดชาร์จเบื้องต้นนะครับ ว่ามันเสื่อมหรือเปล่าหรือว่ามันเสียหรือเปล่านะครับ ก็สรุปว่าถ้าเกิดเราสตาร์ทรถแล้วถอดแบตขั้วลบออก แล้วรถไม่ดับ ก็แสดงว่า ไดชาร์จเรายังใช้งานได้นะครับ แต่ถ้าเกิดถอด ขั้วลบออกปุ๊บแล้วรถดับแสดงว่าไดชาร์จท่านพังนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอหวังว่ามีประโยชน์นะครับ แก่ท่านสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็ขอไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ